เย็นละ
ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงแล้ว อยากนอนแฮง หากลับมาฮอดซำเหนือเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้คอนจะพาทุกคนไป ขึ้นไปเบิ่งทะเลหมอก เดี๋ยวเอาเป็นว่าบ่ฮู้ว่ามื้อนี้จะมีทะเลหมอกบ่แต่อากาศหนาวแฮง <coughs> มาเป็นไอเลย เดี๋ยวเราไปขึ้นเทิงภูไปเบิ่งทะเลหมอกว่าจะมีทะเลหมอกหรือเปล่า เจอกันทุกคน และตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมง เดี๋ยวเราจะไขตู้ก่อนจ้ะทุกคน อากาศคือหนาวแฮง แล้วก็เงียบแฮงพร้อม หนักใช่ไหมทุกคน แป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามีคนร่วมทริปจะไปกับเราอยากนอนแฮง Good morning
Good morning ตอนนี้ประมาณหกโมง
<coughs> เอาคือบอกอัดตุอัดตุก่อน
อันนี้ก็เจให้ดูให้ดูดูให้ดู
ไปเอาก็สิไปเอาอันนั้นตัวมึงสิกระแจเฮือนอยู่พี่
เดี๋ยว
สิไปเอากระแจเฮือนเนาะไปเอาคุณกระแจเฮือนค้างคุณ อันนี้กระแจรถไปเอา นี่คือสภาพคนหากระตื่นนอนทุกคน เดี๋ยวเราจะขี่รถจักรไปเนาะ เพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลแฮงห่างจากนี้ก็ประมาณสามกิโล เพราะว่ามันมีทางรถขึ้นไป ก็ถือว่าสะดวกสบายหลายอัน <coughs> ต้องได้ใส่เสื้อกันหนาวด้วยหนาวแฮง
แม่ประมาณสิบหกองศาสิบสี่องศา Go let's go.
น้ำมันสิฮอดบ่น่าจะฮอดอยู่เนาะ โอเค ขับรถจ้า
เลย
มีโซเฟอร์รถพร้อมเนาะ สาวงามซำเหนือเนาะ
บ่ได้เอาเงินมาบ่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วย
เออบ่มีเงินสักกีบเนาะ
น้ำมันที่ว่าก็สำคัญโหแตก
โอ้ท่อแตกเนาะ ตรงนี้จะมีการติดขัดทางด้านน้ำประปาหน่อยหนึ่ง
นั่นสุดตา
อันนี้จะเป็นที่ระบายน้ำของอ่างน้ำในเทศบาล หนาวเลย ที่เอาขี่มานี่ก็อ่ะจะเป็นใจกลางของเมืองเลย หลักๆเนาะ ต้องผ่านเส้นนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็จะขึ้นไปอีกเทิงภูเนาะ นอนต่อได้ไหมอยากนอนแฮง
โอ้
บ่คาดหวังบ่ผิดหวังเนาะเราก็อาจจะรู้ว่าน่าจะมีทะเลหมอกอยู่แม่นบ่เจ้าถิ่น
แม่น
เออ
อาจจะ
อาจจะ maybe เด้อ
maybe
เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันก็ลดโตนกันไปหลายแล้ว มันบ่ได้หนาวคืออันช่วงนั้นแม่นบ่
แม่น
โอ้โหเส้นทางไปทางนี้ เออ
บาท
โอ้ my god แห้งขึ้นมาแห้งหนาว
แม่นทะเลหมอกประมาณสิบโมงที่หนึ่งตัวแรกสิออก
แดดออก
เออ
แดดออกแล้วเห็นว่ะ
แม่นแลดออกจากเห็นโต
แต่ตอนนี้ก็น่าจะโอเคอยู่ ถ้าจะรอหาเบิ่งตาเว็นขึ้นหั่นอาจจะบ่เห็นเพราะหมอกมันจะปกคลุมไปเบิดเลย มาซำเหนือมื้อแรกอะเป็นไอเลยบ่ได้ติดโควิดเด้อ ขนาดยังบ่ขึ้นมาเนาะยังบ่ฮอดเทื่ออ้าย
วัด
อากาศดีแฮง
น้ำมันรถ
ฮอดอยู่
หัวแล้วเพื่อนเด้อ หัวแล้วเพื่อนเด้อ
ก็เสี่ยงคือกันเพราะว่าน้ำมันรถก็บ่เติมเนาะตอนนี้ ถ้าบ่ฮอดก็คือล่องภูลงไป อีกประมาณสองกิโลก็จะฮอดแล้ว แต่ว่าที่ขึ้นมานี่โอ้ my god ถ้าใช้เวลาย่างก็โดนอยู่
ทางการเสียเวลาโดนตัวชน
ย่างมาไหม
น้ำมันแพง
แล้วตอนนี้เนาะกำลังจะฮอดแล้ว อันนี้ก็เป็นประตูออกจากเมืองซำเหนือ น้ำหมอกเต็มเลย เฮาว่าเฮามีเฮามาเช้าแล้วมีคนมาเช้ากว่าเฮาแม่นบ่ ประมาณนั้นแหละบ่ได้มีแต่เฮามาเช้าพอแล้ว
ยัง
ยังบ่ฮอดเทื่อหวะขี่อีกไปหน่อยเดียวแม่นบ่ หนาวแฮง ในกล้องอาจจะแบบเออน้ำหมอกบ่หลาย แต่อยากให้ทุกคนมาคือต้องได้อั่นเปิดตารถเลย
เอาลืมเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูป
กล้อง GoPro ก็สวย
เย้ฮอดแล้ว
และตอนนี้ก็จะฮอดแล้วเนาะ ใดๆคือบ่เห็นหยังเลย ฮอดแล้วทุกคน
ว้าว มีงัวนอนก่อน
และน้องงัวกลับมานอนหาเฮา ฮัลโหล เธอเป็นงัว ฉันเป็นกระเทย บ่แม่นละ
ใดๆคือถ้าว่า แดดออกคือโคตรสวยบอกเลย
อ้าวมีคน confirm แล้วหนึ่ง
มีคน confirm ได้หนึ่ง
ถ้าแดดบ่ออกก็คือจะได้เห็นประมาณนี้เนาะ
เป็นแล้ว
นี่จะเป็นจุดอันนั้นเลย
ป้าทุกคน
เป็นอย่างต้องมีแคน
เอกลักษณ์ของซำเหนือนะทุกคน
เอกลักษณ์ของซำเหนือ เดี๋ยว นี่เนาะ เปียกหมดเลย
เป็นเรียว
อาจจะเป็นจุดพักรถเลยก็ได้เนาะแถวนี้
อันนี้คือจุดพักรถ
บ่ได้หนาว หากัดแต่สิบปลายองศา เดี๋ยวเราจะนั่งท่าเบิ่งแดดขึ้นว่ามันจะขึ้นบ่
แม่น
แต่ต้องได้ใช้เวลาแหละ
นั่นแหละ
หมอกมันเต็มไปหมดเลยทุกคน วู้ จะ นี่แหละ อากาศซำเหนือบริสุทธิ์สุดๆ
ห้า หนึ่งสอง <laughs> คือให้คือเดิมมาก
และตอนนี้เนาะทุกคนเราก็รอท่าไปแล้ว สามสิบนาทีแต่สภาพ
สามสิบนาที คือ
คือตะเวนอยู่ไสก่อน
<laughs>
หรือว่าเรามาเช้าโพด
แม่นมาเช้าน่าจะประมาณแปดโมง
อืม แม่นเพราะว่าอยู่ที่อั่นมันสูงหั้นนะมันบ่คืออยู่อั่นในอั่นภูที่อยู่อั่นนครหลวงเวียงจันทน์
แม่น
ถ้าเราบ่ขึ้นเช้าเราจะแบบบ่เห็นแป๊บเดียวเพราะว่าภูมิอากาศเขาเจ้าอั่นแป๊บเดียวอากาศมันร้อนหั้นนะแล้วอั่นหมอกมันจะหายไปเลยแต่ว่าอยู่พี้เนาะมันอากาศหนาวแน่แล้วก็เลยแบบหมอกจะยังอยู่กับเราสบายบ่จำเป็นต้องตื่นเช้าคือเราเนาะ
เราตื่นเช้า
แปดโมง แปดโมงค่อยตื่นก็ได้อย่าหาเฮ็ด
<laughs>
เดี๋ยวเราจะรอท่าอีกเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นอีกจักหน่อย
ว่ามันอีกจะโดนบ่
ถ้าโดนก็น่าจะ
เราเนี่ยจะเป็นหวัดเพราะว่าหมอกลงหลายหลายใด
<laughs> แม่น
เปียกเบิดแล้วเห็นบ่เปียกเบิดคือฝนตกนี่แหละถ้าอั่นอากาศหนาวกว่านี้ก็อาจจะเป็นหิมะแต่บ่เห็นโดนแล้วแม่นบ่อยู่ซำเหนือ
แม่นบ่เคยได้มาเลย
บ่เคยเห็นเลย
บ่เคยได้ตื่นเช้าเลย
บ่เคยได้ตื่นเช้าก็เลยบ่เห็นอันเลยเนาะนี่เนาะ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวรอท่ากัน ทาดาทุกคนและหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเนาะตอนนี้
แล้วก็
เป็นเวลาแปดโมงแล้ว แต่ว่า
ตะเวนบ่ขึ้นเลย <laughs>
สภาพ บ่ขึ้นเลย แล้วเราก็รอท่าเนาะหลายๆคนก็กลับแล้วเนาะมันก็จะประมาณนี้แหละที่เราอั่นพาทุกคนมาเบิ่งทะเลหมอกยามเช้า ก็ถือว่าถ้าทุกคนอยากมาเนาะแบบ คือเรานี่แบบบ่อยากมาหนาวหลายหั้นนะ
แม่น
ต้องมาเดือนสามถ้าอยากมาหนาวแท้ๆแล้วก็มาเบิ่งดอกซากุระหรือว่าดอกคายป่าต้องมาเดือน
แม่น เดือนหนึ่ง
เดือน หรือว่าเดือนสองเดือนหนึ่งจะเป็นอันดอกซากุระแท้ที่อั่นญี่ปุ่นเอามาปลูกจะออก
เดือนสอง แม่น
แต่ว่าเดือนสองเนาะจะเป็นโตดอกคายป่า
แม่น
มันจะอั่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นใบแล้วก็เป็นหมากเบิดแล้วแม่นบ่
แม่นแล้ว
และต้นที่อยู่ข้างหน้าเราก็แม่นเช่นเดียวกันทุกคน ประมาณนี้เนาะ
แต่ บ่มีดอก <laughs>
สภาพก็คือบ่มีดอกแล้ว มันจะเป็นใบไม้เบิดแล้วจ้ะเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปแวะอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือแถวเป็นนั่น
โอ้โฮเจอ
ประตูประตูโขงของเมืองเพื่อจะเข้าไปในเมืองเนาะแต่ว่าตอนนี้เราจะกลับแล้วเพราะว่าย้านเป็นหวัดเพราะว่ามันบ่ขึ้นเลย
แม่น แม่น
ถ้าขึ้นก็น่าจะประมาณสิบเอ็ดโมงหรือว่าสิบสองโมงเนาะ
สิบเอ็ดโมง แต่เราท่าบ่ได้ปานนั้นเราหิวข้าวแรง
เราท่าบ่ได้ เราหิวข้าวเพราะว่าสวยแล้วมื้อคืนก็บ่ได้กินข้าว
ใดใดคือตื่นมาแล้วมาเลย <chuckles>
แม่นแล้วเงินก็บ่มีเดี๋ยวเราจะกลับไปเรือนก่อนเดี๋ยวเราไปแวะอีกจุดหนึ่งแล้วเราค่อยกลับนะทุกคนบายและตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วทุกคนเพราะว่าหนาวแฮงเฮ้ยหนาวเฮ้ยหนาวเหลือเกินบ่เห็นหยังเลยเห็นบ่ทุกคนมีแต่หมอกเต็มว้าวอีกประมาณน้อยเดียวเนาะเราก็จะไปฮอดอ่าประตูที่ว่าเข้าเมืองซำเหนือ เป็นหัวใจเนาะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเบิ่งพร้อมแล้วบ่สามสองหนึ่ง
Welcome to Houaphan Province.
จอดเล ย จอดเลยจอดเลยเนาะตอนนี้เราจะไปข้างหลังโอเคเดี๋ยวทาดาและตอนนี้เราก็มาฮอดเมืองซำเหนืออย่างเป็นทางการอีกเทื่อหนึ่งทุกคนทางเทิงเนาะก็จะเป็นหัวใจเป็นสัญลักษณ์ของเมืองซำเหนือเนาะเขาเจ้าจะว่าว่าเมืองซำเหนือหั้นนะมีแต่คนใจใหญ่ขนาดรถสิบล้อเนาะบ่เพียงแต่รถสิบล้อรถไฟก็เข้าได้ใดๆคือยนต์ก็ยังเข้าได้อีกเดี๋ยวมานี้อันนี้เนาะจะเป็นของขวัญที่ระลึกจากอ่าเป็นส่วนบุคคลของอ่าลูกหลานเขาเจ้าเนาะมาเป็น สร้างเป็นอันนี้เนาะเป็น เรียกว่าเป็นบริจาค ก็จะประมาณนี้ทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบคลิปตอนเช้าที่เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนเนาะเบิ่งว่า ตอนเช้าๆนี้อยู่ซำเหนือเป็นแนวใดเดี๋ยวคลิปนี้เนาะเราจะพา อ่า ทุกคนเที่ยวชมประมาณนี้ก่อน เอาเป็นว่าคลิปหน้าเนาะเราจะพาทุกคนไปไส ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เนาะว่าอยากเห็นคอนไปไสหรือว่าเห็นคอนเทนต์หยังเนาะเป็นกำลังใจให้คอนแหน่ เดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย
อืม